มีใครคิดเหมือนเมย์ไหมอะว่าแบบความสุขของการปลูกต้นไม้เนี่ยนะ มันก็อยู่ตรงเนี้ยแหละ เราเอาต้นไม้มานั่งดูว่ามันโตมันใบมันใหญ่ไหม เมย์ก็เพิ่งมาสังเกตเห็นว่า อันนี้คือเมย์ตัดมาแล้ว2รอบนะ เหมือนยิ่งกระตุ้นให้เขาโตอะ วันนี้นะคะ เมย์ก็มาพร้อมกับเจ้าต้นนี้เลยค่ะ นี่ ต้นอีพีด่างขาวนั่นเอง ถ้าใครได้เคยดูคลิปเก่าๆของเมย์นะคะ จะจำกันได้ว่าต้นอีพีต้นนี้เมย์เคยทำคลิปไว้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ เป็นคลิปของการเปลี่ยนกระถางแล้วก็ปักหลักเลื้อยให้กับอีพีนะคะ ที่ได้มาใหม่ๆนะคะ ก็จะมีมาแค่ใบนี้ใบเดียวเนาะ แล้วก็เหมือนจะมียอดมาอีกสัก 3-4 ใบเนี่ยแหละ น่าจะสูงประมาณเนี้ย ไม่เกินหลักเลื้อยแรกอะ ตอนนี้ก็ยาวมาเป็น2หลักละ อ่ะ เดี๋ยวอุ้มไว้อย่างนี้แล้วกัน ไม่รู้จะวางอีพียังไง <laughs> ปัญหาก็คือน้องไม่ใบใหญ่ขึ้นเลย
Okay.
ใบเท่าเนี้ย เนี่ย ใบเท่าเนี้ย ความด่างเนี่ยก็คือสวยนะ มีทั้งแบบด่างฮาร์ป ด่างวากิว เมย์ไปดูในกลุ่มที่เขาเลี้ยงต้นไม้กันเนี่ย ใบใหญ่มากๆอ่ะ แล้วก็เป็นใบฉีกกันแล้วอย่างเงี้ย แต่เมย์อ่ะเลี้ยงไปก็น่าจะสัก 5-6 เดือนแล้วอ่ะ ใบก็ไม่มีทีท่าว่าจะใหญ่ขึ้น แต่ว่าต้นอ่ะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใบใหม่เนี่ยออกขึ้นเรื่อยๆเลย เมย์อยากจะได้ใบใหญ่ๆอ่ะ เมย์ไม่ได้อยากให้สูงเนาะ เมย์ก็เลยทำการตัด จะให้ดูว่าเมย์ตัดตรงไหน นี่ตรงนี้นะ ลมพัด เรื่องของมึง อันนี้คือลำต้นเดิมของเขานะเห็นไหม ลำต้นเล็กนิดเดียวเองอ่ะ คือไม่มีทีท่าว่าจะใหญ่ขึ้นเลยอ่ะ เมย์ก็เลยตัดดีกว่า เพราะเมย์ไม่อยากให้เขาสูงไปละ พอเมย์ตัดตรงนี้ไปใช่ไหม มันก็มีลำต้นใหม่อ่ะ แทงขึ้นมาจากตรงเนี้ย ปรากฏว่ามันใหญ่กว่าเดิมทุกคนเนี่ย ดูสิ แล้วเทียบไซส์กันนะ คนละเรื่องกันเลยอ่ะ อันใหม่นี่คือใหญ่กว่ามาก แล้วใบอ่ะ ก็คือไซส์นี้เลยนะ ถ้าเราตัดบ่อยๆเนี่ย ใบเขาจะใหญ่กว่านี้ไหม เมย์ก็เลยตัดอีกรอบนึง เนี่ยคือต้นที่เมย์ตัดออก ถ้าเทียบกับฝ่ามืออ่ะ มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ แต่ดูใบเดิมอ่ะ เนี่ยแค่เนี้ย เนี่ย ตอนที่เมย์ตัดอ่ะ ก็รากเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่ามีใบใหม่หรืออะไรขึ้นมา แต่ว่ามันก็จะมีตาใหม่เกิดขึ้น เล็กๆ เมย์ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะโตขึ้นเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่ายอดที่ตัดตรงเนี้ยจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าใบก็ยังสวยอยู่นะทุกคนเนี่ย อันนี้คือที่ตัดไปรอบแรก ตอนนี้เมย์ก็เลยรู้สึกว่า EP เนี่ยอาจจะต้องตัด เพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาเนี่ยออกใบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้าใครลอง search ดูใน Google นะ ก็จะเห็นว่าอีพีเนี่ยต้นเต็มวัยเนี่ยเขาใหญ่มากๆ ใหญ่ได้กว่านี้อีกเยอะมากๆจริงๆ ซึ่งเมย์อยากเลี้ยงให้เขาโตแบบนั้น เพราะนั้นเดี๋ยวเมย์จะทำการตัดกระตุ้นให้เขาโตไวกว่าเดิมอีกนะคะ ตรงไหนที่ตัดแล้วเอาไปชำได้นะ เมย์ก็จะเอาไปชำต่อ งั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการกันค่ะ ไปเลย อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่กรรไกรค่ะสำหรับตัดเนาะ แล้วก็เจ้าปูนแดงตรงนี้นะคะสำหรับปิดแผลที่เราตัดใหม่นะคะ วิธีการตัดนะคะ ก็เหมือนกับการขยายพันธุ์วางข้อซิงโกเนียม หรือฟิโลที่เมย์เคยตัดผ่านๆมานะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำการตัดไล่ข้อนะ เพราะว่ามันก็จะมีรากเล็กๆอยู่ของแต่ละข้อ เนี่ยรากอย่างเงี้ยเล็กๆแบบเนี้ย เมย์ก็จะตัดไล่ไปทีละข้อนะคะ จนถึงสักประมาณ ถึงตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ คือเมย์อยากจะเลี้ยงใหม่ทุกคนให้เขาโตเลยอะ แล้วก็ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยใบเขาค่อนข้างเขียว เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเมย์ก็จะทำการตัดแล้วก็ ไล่ด่างใหม่ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเราตัด ตรงนี้ตรงโคนก่อนเลยนะ เดี๋ยวเมย์จะตัดตรงนี้เลย ชึบเรียบร้อย ต้นเนี้ยเมย์ก็จะเลี้ยงให้เขาโตใหม่ ส่วนไอ้ที่เมย์ตัดออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเมย์ก็จะตัดไล่ข้ออย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอแกะก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาตัดไล่ข้อกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เมย์ก็ได้ทำการรื้อเอากระบอกไม้เลื้อยออกแล้วนะ นี่ ตรงเนี้ยยังเกาะแน่นอยู่เลยนะ ดูสิเนี่ย มันไม่ยอมออก เดี๋ยวเมย์จะค่อยๆขยับขยับแล้วก็ดึงออกมานะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้รากหักได้ก็ต้องค่อยๆ แงะแงะแงะออกมานะ อันนี้เมย์ก็แงะออกไปได้เยอะนิดนึงแล้ว ก็เหลือไว้เท่านี้มา ลองทำให้ทุกคนดูก็ ค่อยๆนะคะ ดึงรากออกมาอย่าแรงนะ ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวรากหักเสียดาย รากเขายาวแล้วไม่ใช่อะไรหรอก รากค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ปล่อยให้เขาเลื้อยไปตามกระบอก ซึ่งเราก็ไม่ได้ใส่อะไรใส่แค่กากมะพร้าวอย่างเดียวอะตอนชำนะทุกคนก็ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะอะ ไม่ว่าใส่แค่กากมะพร้าวอะก็ได้แล้วแหละเนี่ยดูดีรากเส้นใหญ่มากๆเลยนะ อันนี้คือถือว่ารากสมบูรณ์มากๆเลยนะ มีใครคิดเหมือนเมย์ไหมอะว่าแบบความสุขของการปลูกต้นไม้เนี่ยนะ มันก็อยู่ตรงเนี้ยแหละ ตรงที่แบบ เราเอาต้นไม้มานั่งดูว่ามันโตมันใบมันใหญ่ไหม ใบมันไม่ใหญ่ทำยังไงดี หรือแบบอย่างเงี้ยเมย์ก็เพิ่งมาสังเกตเห็นว่าเอ้ยยิ่งตัดมันยิ่งโตว่ะ เมย์ก็เลยเนี่ยเอามานั่งตัดใหม่เนี่ย อันนี้คือเมย์ตัดมาแล้ว2รอบนะ มันกลายเป็นว่ายิ่งเราตัดอ่ะเหมือนยิ่งกระตุ้นให้เขาโตอ่ะ จะเทียบให้เห็นชัดๆเลย เนี่ยอันเนี้ยใบเดิม อันเนี้ยใบใหม่ดูดิ มันต่างกันอย่างนี้เลยนะ พอสังเกตได้อย่างเงี้ย เมย์ก็เลยเอ้ยตัดดีกว่า วันนี้คือการตัดครั้งที่3 ซึ่งครั้งเนี้ยเมย์จะตัดให้ถี่กว่าเดิมเนาะ ใช้กรรไกรที่เราชุบแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดเลยนะ นี่ จึ๊บ นี่ไม้ส่วนยอดรากประมาณนี้ <laughs> เก็บไว้ก่อน ต่อไปก็คือข้อนี้ตัดตรงนี้เลยแล้วกัน ตัดแล้วนะ นี่เรียบร้อย 1 ใบ 1 ราก ที่เหลือตรงนี้นะคะ ตัดไล่ข้ออย่างนี้เลยนะ กลางข้อระหว่างรากบนกับรากล่าง แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วก็ข้อตรงนี้ ชึบ เรียบร้อย นี่ก็จะได้ 1 ข้อต่อ 1 ใบแบบนี้นะคะ นี่อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเมย์ก็จะป้ายด้วยปูนแดงแล้วก็ ชุบน้ำยาเร่งรากไว้สักหน่อยดีกว่านะสำหรับข้อพวกนี้ 2 ต้นนี้ที่มีรากแล้วนะคะ ป้ายปูนแดงแล้วก็ปลูกลงในกระถางเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้ หลังจากที่เมย์ตัดไปแล้วก็เดี๋ยวจะป้ายปูนแดงนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดใบ เกิดลำต้นใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ เดี๋ยวเมย์ก็จะเลี้ยงไว้แบบนี้เนาะ และเดี๋ยวถ้าโตแล้วยังไงนะคะ เมย์ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ การตัด EP นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยง EP ไว้ แล้วก็ได้มาเหมือนของเมย์แบบเนี้ย แล้วมันไม่ใหญ่สักที ใบไม่ฉีกสักทีอย่างเงี้ย ลองนำวิธีการตัดกระตุ้นแบบที่เมย์ทำให้ดูเนี่ย ลองไปทำดูนะ ใครที่เอาไปทำแล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย